สวัสดีค่ะ สมาชิกเพจ CK Healthy Tips นะคะโค้ชชมพู่นะคะ หรือว่าป้าพู่นะคะมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องความสำคัญของโปรตีนนะคะใครยิ่งใครนะคะที่ต้องการดูแลสุขภาพแล้วก็ฟิตหุ่นนะคะลดไขมันเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะนะวันนี้ชมพู่จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะรับรองเลยค่ะเราจะต้องรู้สึกว่าโอ้ มันดีขนาดนี้เลยเหรอนะคะสำคัญและจำเป็นขนาดนี้เลยหรือเปล่านะคะนะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็คเสียงนิดนึงก่อนนะคะว่าชัดเจนดีไหมนะคะอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะหรือว่าจะบอกชื่อเล่นกันมาได้เลยนะคะผู้จะได้เริ่มรู้จักนะคะกับทุกๆคนด้วยนะคะนะว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะเผื่อวันไหนเนี่ยจะมีให้ตอบคำถามแล้วก็แจกของขวัญเนี่ยจะได้ ส่งได้ถึงตัวเลยถูกไหม แบบนี้เลยนะคะนะมาดูกันก่อนนะคะแอบทักทายกันเบาๆก่อนนะคะว่า มาจากจังหวัดอะไรกันบ้างนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะนะอาจจะมีเพื่อนๆหลายท่านนะคะวันนี้เนี่ยก็คือวันพฤหัสแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยแป๊บๆเป็นไงคะหมดไปอีก1สัปดาห์แล้วนะคะนะ เร็วมากเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยแป๊บเดียวก็จะหมดเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะไม่ได้ค่ะเราต้องดูแลสุขภาพนะคะแข่งกับเวลานะคะวันนี้เราจะคุยเรื่องของโปรตีนนะเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆก่อนนิดนึงนะคะโอเคเลยก็สวัสดีนะคะคุณก๊อฟนะคะจาก ปราจีนบุรีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะได้ยินเสียงชัดเจนอยู่นะคะนะแล้วก็ คุณอะไรเอ่ยคุณไก่นะคะจากสงขลานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณเหมียวนะคะจากปราจีนบุรีเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีนะคะคุณบิงบิงนะคะจากกำแพงเพชรขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะนะงั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะนะว่าความสำคัญของโปรตีนนะคะมันเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าโปรตีนเนี่ยถือว่าเป็นสารอาหารหลักที่สำคัญเลยนะคะที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องทานแต่เนื้อสัตว์นะคะผู้หมายถึงคุณค่าทางสารอาหารนะคะนะโปรตีนเนี่ยแปลว่าอิ่มค่ะดีไหมคะถ้าเรากินโปรตีนเนี่ยเราจะอิ่มแน่นอนนะคะสังเกตไหมคะกินแป้งกินโปรตีนเนี่ยคนที่กินไก่กินปลากินไข่เนี่ยนะคะจะอิ่มได้นานกว่าคนที่ชอบทานแป้ง ใช่ไหมคะนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยโปรตีนเนี่ยแปลว่าอิ่มนะคะเพราะนั้นคนที่ไม่ว่าจะฟิตหุ่นลดน้ำหนักนะคะลดไขมันนะคะหรืออยากจะดูแลสุขภาพเนี่ยอยากให้กินโปรตีนให้พอนะคะมาดูกันก่อนว่า แล้วถ้ากินไม่พอจะเกิดอะไรขึ้น ลองเช็คอาการดูนะคะว่าใครมีอาการเหล่านี้บ้าง <laughs> พิมพ์มาได้เลยนะคะนะว่ามีอาการอะไรบ้างที่ตรงกับที่ผู้บอกนะคะนะอย่างเช่นนะคะเริ่มปวดขาค่ะนะคะเริ่มปวดแขนปวดขานะคะปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะนะอันนี้เนี่ยมันเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งว่าแน่นอนเมื่อโปรตีนไม่พอนะคะเลือดก็ไหลเวียนได้ไม่ดีนะคะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงด้วยอ้าวไปกันใหญ่เลยนะคะนะนอกจากนี้แล้วนะคะพออ่อนเพลียนะคะเป็นไงคะภูมิต้านทานลดลงนะคะแน่นอนนะคะก็จะ ป่วยง่ายนะคะเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไม่สบายนะคะนะให้เรามาดูว่าเรากินโปรตีนเพียงพอไหมนะคะเป็นหนึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้เราป่วยได้นะอีกอันนึงนะคะนะโปรตีนเนี่ยก็เป็นสารอาหารนะคะที่บ่งบอกเราได้เลยนะคะว่าเราโปรตีนพอไม่พอนะอ่ะให้ดูเล็บ นะคะเล็บของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเล็บเราเนี่ยนะคะแข็งดีไหมนะคะไม่เปราะหักฉีกง่ายนี่นะคะนะก๊อกก๊อกก๊อกดูแล้วก็ไม่เป็นดอกเล็บอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามีดอกเล็บด้วยยิ่งแสดงว่าอะไรคะขาดวิตามินใช่ไหมคะผมเราเป็นยังไงคะแข็งแรงดีไหมนะคะหลุดร่วงไม่ว่ากันแต่ขอให้ยังขึ้นอยู่ <laughs> แบบนี้ไหมคะนะผมก็จะแบบรู้สึกว่าสุขภาพผมไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็ผิวค่ะผิวแห้งนะคะนะผิวแบบ ไม่ลื่นอ่ะผิวหยาบอะไรอย่างนี้นะลองดูก่อนนะคะลองจับแขนเพื่อนดูแล้วจับแขนเรานะคะว่าใครเจ๋งกว่ากันประมาณนี้นะคะนะเราก็จะรู้สึกเลยว่าแบบบางท่านนะคะจะมีปัญหาเรื่องสิวด้วย ผิวพรรณนะคะผิวหย่อนคล้อยผิวริ้วรอยเยอะไม่ค่อยแต่งตึงไม่ค่อยสดใสนะคะนะถ้าไม่นับเรื่องวัยนะคะ <laughs> ถ้าไม่นับเรื่องวัยนะคะจะรู้สึกว่าเอ๊ะวัยเดียวกันทำไมเพื่อนจ๋าอะไรเงี้ยหรือว่าเอ๊ะทำไมฉันล่วงหน้าไปแล้วอะไรเงี้ยคะทำไมแซงเพื่อนไปจังเลยต้องมาดูเรื่องนี้ด้วยนะคะหรือว่าเรื่องของฮอร์โมน กินโปรตีนไม่พอเรื่องของฮอร์โมนก็มีผลด้วยนะคะอาจจะประจำเดือนไม่ปกติหรือว่าท่านที่แบบอยากจะมีบุตรใช่ไหมคะนะก็มันมีผลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสืบพันธุ์ด้วยนะคะนะการกินโปรตีนนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทสมองนะคะบางทีเอ๊ะพักนี้ขี้ลืมจังเลยนะคะนะมันก็จะมีผลด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าเรื่องของกระดูกทรุดนี่นะคะเพราะอะไรคะกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะคะหรือว่าสายตาของเรานะคะเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนนะคะเวลาเจอความมืดปุ๊บตาเรามืดตามเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรือรู้สึกว่าไม่สดใสรู้สึกหดหู่รู้สึกแบบ ทำไมไม่รู้สึกสดชื่นเหมือนคนอื่นเลยลองทานโปรตีนดูนะคะก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะหรือว่าปวดหัวไมเกรนบ่อยๆก็เป็นไปได้ริมฝีปากแห้งมาก นอกจากการขาดน้ำแล้วนะคะนะการขาดโปรตีนก็เป็นผลด้วยนะคะหรือแม้แต่หัวใจเต้นผิดจังหวะ อ้าวไปกันใหญ่แล้ว <laughs> พอพูดเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะทุกคนตกใจเลยนะคะว่าโหมันมาจากการที่เรากินโปรตีนไม่พอเหรอเนี่ยนะคะนะอย่างที่พูดไปเมื่อวานใช่ไหมคะหัวใจของเราเนี่ยเขาไม่สะสมโปรตีนนะคะแต่กล้ามเนื้อหัวใจของเราเนี่ยเขายังต้องการโปรตีนค่ะในการที่จะเอามาใช้ถูกไหมคะเนาะให้เขาแข็งแรงให้เขาได้ทำงานให้เขาได้แบบดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นการกินโปรตีนให้เพียงพอเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะเป็นสารนะคะที่เป็นสารอาหารที่ช่วยในการเสริมสร้างร่างกายแล้วก็ซ่อมแซมไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อที่เราเห็นนะคะไม่ใช่แค่แขนขาแต่มันพูดถึงระบบทุกอย่างเลยนะคะของร่างกายเราสมองเลือดนะคะเส้นเลือดของเราถูกไหมคะนะหรืออย่างที่ผู้บอกก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะคะเรื่องของความหิวเรื่องของการที่เรามีไขมันเกินเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากการที่เราเนี่ยอาจจะได้โปรตีนไม่เพียงพอนะคะทีนี้ มาดูกันนะคะว่าแล้วเราเนี่ยเราจะทานโปรตีนจากแหล่งไหนได้บ้างนะคะเราจะทานจากโปรตีนได้หลักๆก็คือ2แหล่งเลยนะคะแหล่งแรกเนี่ยก็จะเป็นการทานเนื้อสัตว์นะคะการทานเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อสัตว์ก็จะมี2แบบอีกเหมือนกันนะคะเราจะทานเป็นเขาเรียกว่าเนื้อขาวนะคะเนื้อสัตว์สีขาวเนี่ยเราทานอะไรบ้างคะอย่างเช่นการทานไก่ก็เป็นสีขาวใช่ไหมคะทานปลานะคะหรือว่าอาหารทะเลนะคะแต่ถ้าเป็นสีแดงนะคะนะเนื้อสัตว์สีแดงก็คือจะเป็นเนื้อหมูนะคะเนื้อวัวนะคะหรือว่าเนื้อเป็ดอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์สีแดงนะคะแต่ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถทานได้นะคะเพียงแต่ว่าสลับกันไปได้นะคะเพราะว่าเนื้อสัตว์สีแดงก็จะไขมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะเนาะแล้วก็ย่อยยากด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อสัตว์สีขาวเนี่ยก็จะย่อยง่ายนะคะนะแล้วก็ไขมันน้อยกว่าเนาะเราก็ทานสลับกันไปเพราะว่าอย่างเนื้อสัตว์สีแดงเนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กที่เยอะกว่าด้วยนะคะนะแต่ทีนี้อีกแหล่งหนึ่งเลยสำหรับสมาชิกนะคะที่ทานมังสวิรัตินะคะนะหรือว่าทานเจใช่ไหมคะเราก็จะทานโปรตีนจากพืชแทนนะคะก็เยอะแยะเลยนะคะโปรตีนจากพืชแน่นอนหนึ่งใน ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงถั่วใช่ไหมคะนึกถึงเต้าหู้เนาะแต่ว่ามันจริงๆการทานข้าวกล้องเนี่ยก็ให้โปรตีนเราเหมือนกันนะคะนะเราก็เลือกให้มันหลากหลายไว้แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมคะเราจะทานโปรตีนจากพืชเนี่ยอาจจะดูแบบยุ่งยาก ใช่ไหมคะยากกว่าการที่เอาปลามาแบบต้มเลยแล้วทานเลยหรือเอาเนื้อหมูมาทำเลยอะไรเงี้ยค่ะแบบนั้นจะง่ายกว่าคนส่วนใหญ่ก็เลยจะทานเนื้อสัตว์ซะมากกว่าแต่ว่าพอระยะยาวแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่แล้วเราทานอะไรอะคะส่วนใหญ่เราก็ทานเนื้อหมูทานเนื้อวัวใช่ไหมคะ ทานอะไรอีก ทานเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะทานเนื้อสัตว์แปรรูปซึ่งเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยคือ ส่วนหนึ่งเลยนะคะนะคือที่ไม่ค่อยได้อยากให้ทานมากนักนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีผลงานวิจัยมาแล้วนะคะเขาบอกว่ามีสารก่อมะเร็งที่เยอะมากๆเลยนะคะทานน้อยลงดีกว่ามีอะไรบ้างล่ะคะเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะอย่างเช่นแฮมไส้กรอกอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะโอ้ยฟังแล้วเสียดายเลยใช่ไหมคะนานๆทานครั้งได้นะคะนะไม่ใช่ว่าให้ตัดไปเลยเพราะว่าผู้เองผู้ก็ชอบทานนะคะชอบทานไส้กรอกนะคะกุนเชียงแบบนี้นะคะก็เป็นแปรรูปเหมือนกันหมูยอนะคะนะ <laughs> เยอะไหมคะเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเวลาที่เขาแปรรูปเนี่ยแน่นอนนะคะมันก็จะไม่ได้มีแค่เนื้อสัตว์ที่ใส่ลงไปเนาะเขาก็จะมีไขมันไปบ้างใช่ไหมคะแต่งสีแต่งรสแต่งกลิ่นนะคะมีสารกันบูดด้วยถูกไหมคะเนาะก็ทานน้อยหน่อยก็จะดีนะคะนานๆเจอกันสักครั้งหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะแนะนำว่าให้ทานอะไรที่เป็นหน้าตาแบบธรรมชาตินะคะนะจะเป็นเนื้อปลาก็มาเลยแบบนั้นนะคะเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อเป็ดใช่ไหมคะหรือว่าทานถั่วทานเต้าหู้ได้นะคะทีนี้แล้วถามว่า เราอ่ะควรจะทานโปรตีนวันละแค่ไหนถึงจะเพียงพอเอาแบบง่ายๆเลยนะคะที่ทุกคนจะสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะคะอันนี้ผู้ยกตัวอย่างก่อนนะคะว่าถ้าเนื้อสัตว์นะคะ1ช้อนโต๊ะ เนื้อสัตว์1ช้อนโต๊ะนะคะนะ เท่ากับไข่ครึ่งฟอง แบบนี้นะคะเนื้อสัตว์1ช้อนโต๊ะไข่ครึ่งฟองก็คือ1ช้อนโต๊ะนะคะหรือถ้าเป็นเต้าหู้หลอดเล็กนะคะ1หลอดเล็กก็เท่ากับ1ช้อนโต๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยปริมาณนะคะของโปรตีนนะคะที่เราควรจะได้รับนะคะต่อน้ำหนัก10กิโลกรัม ง่ายมากๆนะคะต่อน้ำหนัก10กิโลกรัมเราควรจะได้โปรตีนเนี่ยนะคะ วันละนะคะวันละ 2-3 ช้อนโต๊ะ 10กิโลกรัมต้องการโปรตีน 2-3 ช้อนโต๊ะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราน้ำหนัก50กิโลกรัมคูณ5ค่ะเราต้องการโปรตีนประมาณ 10-15 ช้อนโต๊ะเฉลี่ยหาร3เวลาที่เราทานอาหารใช่ไหมคะเราก็จะควรจะต้องทานโปรตีนเนี่ยมื้อละ5ช้อนมื้อละ5ช้อนโต๊ะสบายมากค่ะทานได้อยู่แล้วนะคะนะบางท่านเนี่ยทานเยอะด้วยใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานโปรตีนได้เพียงพอนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีเรี่ยวแรงมากขึ้นนะคะสดชื่นนะคะมีพลังงานมากขึ้นการทำงานในร่างกายก็จะดูมีเรี่ยวแรงทำงานได้ดีขึ้นด้วยฮอร์โมนเราก็จะดีขึ้นด้วยเพียงแต่ว่าเราอะเลือกแหล่งของโปรตีนที่ดีนะคะไขมันน้อยย่อยง่ายแบบนี้ดีไหมคะเนาะแล้วก็เรื่องของกระบวนการปรุงอาหารนะคะนะเราก็เลือกวิธีการที่จะให้เขาสูญเสียโปรตีนน้อยที่สุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ต้มนึ่ง แบบนี้นะคะนะลวกได้นะคะแต่เป็นการทอดหรือการย่างเนี่ยมันก็จะมีสูญเสียไปบ้างนะคะนะแล้วก็แน่นอนค่ะการเอาไปทอดเนี่ยเราก็จะได้น้ำมันมาด้วยนะคะแล้วก็ทานเนื้อสัตว์แบบที่จะไม่ทานแบบติดมันไม่ทานหนังใช่ไหมคะไม่ทานหนังสัตว์ไม่ทานเครื่องในเมื่อวานเราพูดถึงแล้วใช่ไหมคะเนาะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้ทานโปรตีนจากพืชเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะนะเพราะว่ามันมีผลงานวิจัยนะคะนะจากอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรานะคะสามารถที่จะทานนะคะ โปรตีนจากพืชนะคะวันละ1หมายถึงว่าแทนวันละมื้อค่ะประมาณนี้นะคะสัก1มื้อต่อวันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงนะคะที่เราเนี่ยจะเป็นโรคต่างๆได้เยอะขึ้นเลยนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรคะโรคความดันโรคเบาหวานถูกไหมคะเนาะแน่นอนมันก็เป็นโรคที่เกิดจากการกินอาหารของเรานี่แหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นให้เราลองค่อยๆปรับไปนะคะมื้อนี้เราอาจจะเป็นทานเป็นแบบ healthy เลยนะคะมีเต้าหู้มีถั่วมีไข่แบบนี้นะคะเนาะก็ได้นะคะแล้วมื้ออื่นเราอาจจะทานเป็นเนื้อย่างกับเพื่อนก็ไม่ผิดแล้วนะคะสลับกันไปค่ะมีโปรตีนขาวบ้างโปรตีนเนื้อแดงบ้างนะคะมีโปรตีนจากพืชบ้างนะคะแล้วก็ถ้าเราสามารถทานโปรตีนจากพืชได้บ่อยครั้งมากขึ้นนะคะสุขภาพของคุณก็จะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะยังไงก็เดินทางสายกลางไว้นะคะอย่าตึงจนเกินไปเดี๋ยวจะแบบเพื่อนไม่นัดกินข้าวนะ <laughs> นะคะนะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะบวกกับการที่เรานะคะเวลาที่เราทานโปรตีนที่ดีแล้วเนี่ยให้เรามีการขยับร่างกายออกกำลังกายนะคะโดยเฉพาะการออกกำลังกายที่เรียกว่า weight training นะคะคือการใช้แรงต้านนะคะนะเมื่อวานนี้บอกแล้วว่าถ้าเราออกกำลังกายนะคะมีเขาเรียกว่าภาวะกดดันให้กับหัวใจเรามีการเต้นที่เพิ่มขึ้นถูกไหมคะหัวใจเราเนี่ยพอได้โปรตีนเพียงพอหัวใจเราก็จะแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าในกลับกันนะคะในเรื่องของการเล่น weight training หรือการใช้แรงต้านการยกน้ำหนักยกดัมเบลแบบนี้นะคะ เขาก็จะเอาโปรตีนที่เรากินเนี่ยแหละค่ะมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเราให้มีขนาดที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นคือเรากินของดีเอาโปรตีนที่ดีเข้าไปค่ะเขาก็จะเอาโปรตีนนั้นนะคะไปซ่อมทำให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนี่แหละค่ะจะส่งผลทำให้การเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะผิวพรรณเป็นไงคะสดใสเต่งตึงนะคะยิ่งใครเนี่ยนะคะต้องการที่จะลดหุ่นนะคะหรือว่าลดไขมันนะคะผู้แนะนำเลยค่ะนะมันจะทำให้เราดูผอมแบบสดใสนะคะไม่เหี่ยวไม่โทรมนี่นะคะสาวๆหลายคนจะกังวลใช่ไหมคะกลัวจะเหี่ยวกลัวจะ ย้วยย้อยบานห้อยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินโปรตีนได้เพียงพอนะคะรับรองเลยค่ะว่าดีแน่นอนเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องรู้ด้วยว่าต่อวันเราควรจะต้องได้รับปริมาณโปรตีนวันละเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการกินเยอะจนเกินไปเนี่ยก็เท่ากับทำให้ไตของเราทำงานหนักแต่ยากมากค่ะที่เราจะกินเกินนะคะปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเรากินไม่ถึงกินไม่พอนะคะนะก็อาจจะต้องมีการคำนวณนะคะการเช็คนะคะการชั่งตวงนะคะหรือว่ามีคนคอยแนะนำเรานะคะว่าควรจะทานแค่ไหนทานแบบไหนอย่างไรนะคะมันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลรูปร่างนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ง่ายขึ้นนี่นะคะนะเป็นแบบนี้เลยนะคะค่อยๆดูไปนะคะกินด้วยออกกำลังกายบ้างนะคะและการพักผ่อนก็มีผลนะคะกับการรักษากล้ามเนื้อของเรานะคะเมื่อเรากินโปรตีนที่เพียงพอแล้วใช่ไหมคะกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วแต่ถ้าเรายังนอนดึกนะคะนอนน้อยอยู่นะคะมันก็จะมีผลนะคะทำให้คุณเนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ช้านะคะคุณก็อาจจะแบบถอดใจไปก่อนหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมคะเนาะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยๆปรับค่ะค่อยๆแบบค่อยๆฝึกกันไปนะคะรับรองเลยค่ะว่าระยะยาวเนี่ยสุขภาพคุณดีแน่นอนนะคะนะแล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากทราบว่าเอ๊ะแล้วถ้า หนู <laughs> แล้วถ้าหนูสูงเท่านี้นะคะหนักเท่านี้นะคะต้องการโปรตีนวันละกี่กรัมสำหรับการที่จะฟิตหุ่นลดไขมันนะคะนะก็ถ้าสนใจที่จะทราบทั้งโปรตีนนะคะทั้งปริมาณคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันนะคะที่ควรจะได้ต่อวันเนี่ยเท่าไหร่นะคะนะก็พิมพ์นะคะคำว่าสนใจนะคะทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะของไลฟ์นี้พิมพ์ว่าสนใจนะคะแล้วเดี๋ยวผู้จะทักกลับไปนะคะแล้วก็จะส่งให้ดูเลยว่าในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนี่ยนะคะคุณต้องการโปรตีนวันละเท่าไหร่นะคะคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่ประมาณนี้เลยก็จะได้ช่วยให้ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าสนใจเรื่องของการแบบการปรับเปลี่ยนอาหารหรือว่าถ้าออกกำลังกายที่จะช่วยได้นะคะผู้ก็จะแนะนำให้ด้วยได้อีกนะคะก็พิมพ์คำว่าสนใจมาใต้โพสต์นี้นะคะเดี๋ยวผู้จะทักกลับไปเองไม่ต้องพิมพ์น้ำหนักมานะคะพิมพ์แค่ว่าสนใจก็พอนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยไม่น่าจะยากแล้วนะคะนะค่อยๆฝึกไปนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะนะกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราได้ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกันนะคะนะสำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะค่ะราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ